นางสาวชาล็อต ออสตินนักแสดงและนางงามเปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงจนสูญเงินรวม 4 ล้านว่า มีโทรศัพท์เข้ามาโดยกล่าวอ้างถึงคดีการฟอกเงินซึ่งมีบัญชีธนาคารที่ได้รับเงินโอนรายเดือนอันต้องสงสัยเพราะความตกใจค่ะแล้วก็กังวลว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงจึงพยายามจะสอบถามและชี้แจงจากนั้นปลายสายก็ได้แนะนำให้คุยกับตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนี้พร้อมกับส่งลิงก์ให้กดรับเพื่อพูดคุยผ่านวิดีโอซึ่งปลายสายก็แต่งกายในเครื่องแบบตำรวจจริงค่ะก็ยิ่งทำให้เธอนั้นหลงเชื่อและก็ทำตามคำแนะนำก็คือการโอนเงินไปยังบัญชีปลายทางตามที่ได้แจ้งเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินซึ่งเธอก็โอนไปถึง3ครั้งรวมเป็นเงิน4 ล้านบาทค่ะ ในระหว่างทำธุรกรรมปลายสายก็จะย้ำว่าห้ามบอกใครพร้อมกับย้ำว่าถ้าไม่ให้ความร่วมมือก็จะถูกออกหมายจับพร้อมกับแสดงเอกสารทางราชการค่ะที่ปรากฏชื่อสกุลเลขบัตรประชาชนได้อย่างถูกต้องยิ่งทำให้เธอนั้นเชื่อไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ไม่เอะใจเพราะว่าเขาส่งเอกสารมาให้หนูค่ะ
มันมีเอกสารด้วยนะ มันครบวงจรจริงๆครับ
ส่งเอกสารมาว่าโอเคมีหมายจริงๆนะมีหมายจับจริงๆนะแล้วก็อันนี้เป็นหมายยุติที่เขาส่งมาแล้วอันนี้ก็คือทางไลน์แล้วอันนี้ก็ส่งมาสุดท้ายก็คือเป็นที่บอกว่าจากผู้ต้องหาเป็นผู้เสียหายเราก็เลยเชื่อเพราะว่ามันมีหลักฐานพวกนี้อยู่ว่ามันคือของรัฐจริงๆ
ทางไลน์
แล้วข้อมูลที่เกี่ยวกับเรามันถูกต้องหมดไหมคะ
หนูก็เลย
ที่ทำให้เราเชื่อได้
มีชื่อถูกค่ะแล้วก็บัตรประชาชนถูกแล้วก็อีกอันนึงมันมีสมุดบัญชีของธนาคารธนาคารหนึ่งซึ่งเขาบอกว่านายศรัทธาเนี่ยคืออดีตผู้จัดการแบงค์หนึ่งซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าข้อมูลเราอาจจะรั่วไหลจากตรงนั้นหรือเปล่าเลยทำให้เรามาเป็นผู้ต้องหาหนูก็เลยพยายามที่แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าหนูไม่ใช่แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาขออะไรหรือว่าเขาพูดอะไรกับหนูมาคือหนูเชื่อว่ามันคือของรัฐบาลจริงๆหนูเลยให้ความร่วมมือ
พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสท.พร้อมกับคณะเข้าสอบถามข้อมูลกับนางสาวชาล็อตค่ะเนื่องจากทราบว่ามิจฉาชีพนั้นได้แอบอ้างตำรวจสอท.พร้อมกับเปิดเผยว่ามิจฉาชีพอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ DSI และตำรวจไซเบอร์ใช้อุบายเรื่องของคดีการฟอกเงินเข้ามาข่มขู่เบื้องต้นผู้เสียหายแจ้งความที่สน.สุทธิสารแล้วค่ะพร้อมกับเตือนประชาชนว่าไม่มีหน่วยงานราชการใดโทรแจ้งความผิดทางอาญาเป็นการส่วนตัวและไม่มีการวิดีโอคอลขอให้โอนเงินเพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบเส้นทางการเงินแต่หากรับสายและมีการแจ้งถึงคดีความต่างๆก็อย่าหลงเชื่อนะคะขอให้วางสายโดยเร็วค่ะแล้วก็อย่ากดลิงก์ใดๆตามคำแนะนำเด็ดขาด ในกรณีที่หลงเชื่อและเกิดความเสียหายก็ขอให้รีบโทรไปยังธนาคารเจ้าของบัญชีพร้อมกับแจ้งขอระงับหรืออายัดธุรกรรมโดยเร็วที่สุดค่ะ